โกรธปะเนี่ยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอา เฟิร์สอุ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าฮะเดี๋ยวก็ฟาดด้วยคีย์บอร์ดเลยเอ้ยดูดิทุกคนอะไรของเขาวะ
แฟนคลับ Official
โอเคนะผมขอกล่าวเกมของ Minecraft นะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมแข่งกับเฟิร์สไว้ว่าใครจะเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้มากมายตอนนี้ได้มันไม่ใช่ซอมบี้มากมายเขาเรียกว่าอสูรมากมายเฮ้ยทุกคนนะคือตอนนี้เรามีของที่เตรียมไว้แต่ตอนนี้คือของเตรียมไว้แล้วแต่ว่าคนที่เล่นด้วยอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาฮัลโหลเอ้ย เห็นแล้วเอ้ยทำไรเอ้ยเอ้ยเฟิร์สทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยอุ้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 ยเฮ้ยเฟิร์สทำไร ฮัลโหลเป็นอะไรอ่ะเอ้าเมื่อกี้ใครอ่ะทุกคนอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะเฟิร์สเมื่อกี้ใครอ่ะเอ้าทำไมเขาไม่พูดวะทุกคนไงไงอ่ะฮะไงเอ้าแล้วเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครบอกก่อนเมื่อกี้ใครคือรู้แหละว่าทันจิโร่แต่ว่าคือทำไมเขาถึงเออทำอะไรนั่นแหละเออจริงก็เปล่าเมื่อกี้อ๋อคือเห็นเขาแบบว่าเห็นเขาเป็นไอดอลก็เลยไปสนิทกับเขาใช่ไหมคือแบบชอบเขาชอบทันจิโร่ใช่ไหมล่ะรู้แหละก็เข้าใจว่าดูการ์ตูนมาก็เลยแบบชอบในฐานะการ์ตูนใช่ไหมเออโอเคมาเอาของในกล่องไปเลยแบบคนละเซตอะไรเงี้ยอืมคนละแถวเพราะว่าวันนี้จะมาแข่งเอาชีวิตรอดกันเว้ยชอบเป็นเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เกินไปแล้วเกินไปหรือเปล่าเออเอออย่างงี้ไม่เอานะอย่างงี้ไม่เอานะทีหลังไม่ได้นะทีหลังไม่ได้นะไปหยิบของในกล่องเลยเร็วนี่จะมาอัดคลิปมาเนี่ยจะมาให้หัวร้อนได้ไงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเห็นอีกเดี๋ยวคายนั่นทิ้งเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปออกเอาชีวิตรอดนะแบบว่าเอ้ยออกไป อย่ามายุ่งแฟนกูฮะนักหนาเนี่ยอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยตายไปดิเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันตายแล้วเฮ้ยทำไมมันมีหลายตัวยังว่ามีฝาแฝดด้วยเหรอเฟิร์สช่วยจัดการหน่อยอย่าไปเอามันเนี่ยไอเนี่ยมันไม่น่าหล่อเท่าพี่หรอกโอ้ยมันไม่หล่อเท่าพี่หรอกไอเนี่ยใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะหหล่อโอ้โหดูดิอะไรวะหล่อได้ไงอ่ะหล่อกว่าเออนี่ไงก็เขาไม่หล่อไงก็แค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละ เขารู้ตอนนี้เฟิร์สอัมเขาอยู่ใช่ป่ะแบบเห็นเขาอัดคลิปก็เลยแบบอัมเล่นไงใช่ป่ะล่ะเพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะเฟิร์สยังไม่ชอบทันจิโร่เลยพี่รู้พี่รู้โถอัมพี่เล่นแหละเดือดทรงละ อุ้ย ฆ่าฆ่ามันทิ้งนี้มายุ่งกับแฟนหัวฮะฆ่ามันทิ้งนี่ไงล่ะลอยไปดิลอยไปดิโอ้ยกูจะตายหาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สตีใครอ่ะ พี่รู้คลิปที่แล้วเฟิร์สยังนั่นพี่อยู่เลยเออเฟิร์สช่วยกันตีนี่ไม่ใช่ตีพี่เฮ้ยตีพี่ทำไมเอ้าทุกคนเฟิร์สเขาทำอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเกินไปเป้าเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฟิร์สตีมันไม่ได้ตีพี่เฟิร์สอย่าแกล้งพี่เยอะดิอย่าแกล้งพี่เลยแย่วะฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกินไปเป้า อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือยังไงเนี่ยคือตีพี่เพราะเพราะอะไรเพราะมาขัดขวางความรักกับทันจิโร่อย่างเงี้ยเหรอโธ่คลิปที่แล้วเฟิร์สยังไม่ชอบทันจิโร่เลยจะมาชอบคลิปนี้ได้ไงเนี่ยฮะอุ้ยโหอุ้ยเอ้า อะไรเนี่ยฆ่าพี่ทำไมอ่ะเอ้าอะไรวะเอ้าเฮ้ยเป็นไรเนี่ยกดอะไรพี่เปล่าพี่มายุ่งเอ้าคือพี่ผิดเออพี่ขอโทษก็ได้ที่ยุ่งอ่ะเออพี่ไม่ยุ่งแล้วหนูทำอะไรก็ทำไปเลยพี่ไม่ยุ่งด้วยละเออพี่ไปแล้วไม่ยุ่งโอ๊ยดูดิอะไรเนี่ยแล้วพี่ทำอะไรให้หนูโกรธปะเนี่ยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นโอ๊ยเอา เฟิร์สอุ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าฮะเดี๋ยวก็ฟาดด้วยคีย์บอร์ดเลยเฮ้ยดูดิทุกคนอะไรของเขาวะอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราไปไปก็ได้ทุกคนเฟิร์สเขาอะไรของเขาไม่รู้อ่ะคือแบบบางทีผมก็หัวร้อนนะเว้ยอะไรวะอยู่ก็เอ้าตามมาไหมอ่ะตามมาไหมฮะตามมาไหมไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องมายุ่งเลยทุกคนคือแบบอะไรวะเราก็แบบไม่อยากให้แฟนเราไปยุ่งกับคนอื่นไงจะมาแบบอะไรเนี่ยอยู่ก็แบบมาขัดขวางไม่ให้เราไปนั่นเอามาทำไมอ่ะมาทำไมมาทำไมไปเลยไปเลยไปเลยอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าห่วงเนี่ยฮะขอโทษไม่ต้องมาขอโทษเลยเมื่อกี้ตีตายตั้งหลายรอบไม่ต้องอุ๊ยนี่ไงนี่ไงพูดถึงก็อีกแล้วนี่ไงก็อยู่กับไอ้ทันจิโร่ดิอยู่พี่ทำไมอะฮะชอบทันจิโร่ไม่ใช่เหรอทีคลิปก่อนนะแหมคงรู้แหละว่าพี่ปลอมตัวมาเลยไม่ชอบใช่สิไม่ชอบพี่อยู่แล้วนี่รู้แหละรู้แหละ ไม่ต้องมาเลยปิดเลยทุกคนปิดปิดปิดเออทุกคนเราต้องหาบล็อกมาปิดเขาแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวเราโอเคโอเคไม่เขาออกแล้วทุกคนนะเออนี่เราปิดไว้ละเฮ้ยอะไรอะทีงี้วาร์ปตามโถทีคลิปก่อนไม่มาลงเหนือทุกคนหนีหนีเราไปเอาชีวิตรอดของเราคนเดียวก็ได้ทุกคนนะไปไหนไปอยู่คนอื่นไม่อยู่ด้วยแล้วโถเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะให้อะไรอะไปให้ทันจิโร่ดิไม่เอาให้ทันจิโร่ไปดิให้ทันจิโร่ไปไม่เอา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 ให้ทันจิโร่ไปไม่ยุ่งแล้วเฮ้ยตามมาทำไมไม่ต้องตามมาเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่าน่าง้อง้อดีดีดีจะมาแบบใช้ดาบใช้ดงใช้ดาบโอ้ใครเขาอยากคืนดีฮะใช้ดาบเนี่ยถามจริงไปดีกว่าทุกคนไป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 ไม่อยากให้เฟิร์นมายุ่งแล้วขอโทษเอาอะไรมาง้อก่อนเลยเอาอะไรมาง้อก่อนเลยเร็วง้อด้วยเงินเนี่ยนะโหดูดิคิดว่าแบบเราจะยอมแพ้เงินอ่ะโหโอ้โหอาหารเออเอออาหารก็โอเคกินก่อนแล้วกันเมื่อกี้เมื่อกี้ทำเล่นๆใช่ไหมถ้าทำเล่นๆก็ให้อภัยแหละเอ้ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะฮึฮึเอาอีกแล้วนะเฟิร์นนะเมื่อกี้เพิ่งง้อไม่ใช่เหรอฮะ ทำมา อย่างนี้อีกแล้วนะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะอุ้ย ไหนเฟิร์สเอายาให้พี่หน่อยเร็วพี่จะได้ตีมันถ้าแบบรักพี่ยังยังรักพี่อยู่เอายาให้พี่เร็วช่วยตีมันโอ้ยเฟิร์สจะตีพี่ทำไมเราตีมันสิก็ง้อพี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเออเฟิร์สเอายาให้พี่หน่อยเร็วอุ้ยอะไรอะอะไรอะ BossLP ไม่อยากอยู่โลกเดียวกับ firstjung เอ้า firstjung ไม่อยากอยู่โลกเดียวเอ้าอะไรอีกวะอะไรอะทำอะไรอะทุกคนเฟิร์สทำอะไรอะเฟิร์สทำอะไรอะเฮ้ยเฟิร์สเข้าไปหาใครอะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยฮะ เฟิร์สก็เกินไปแล้วนะบางทีอะคือเมื่อกี้ก็คือ <coughs> เมื่อกี้ก็คือ แกล้งมาง้อพี่เนาะแบบก็แค่แบบง้อเล่นๆเฮ้ยฆ่ามันเนี่ยฆ่าฆ่ามันให้พี่ดูอ่ะพี่ก็จะยอมเหมือนเดิมละเป็นเหมือนเดิมอุ้ยเออมันต้องงี้ดิเออฆ่ามันไปฆ่ามันไปแน่เป็นไงรู้แหละว่าอยากโอ้โหโอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกเนี้ยอะไรหนาวะเฮ้ยโอ้ยทุกคนผมจะฆ่ามันให้หมดเลยอุ้ยหัวอะไรอ่ะอุ้ยทันจิโร่เฮดว้าวไอหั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 วหน้าโง่ทุกคนไอหัวหน้าโง่ที่มาจีบแฟนเราทุกคนเอ้าเราเฟิร์สไปไหนอ่ะทุกคนมันคือหัวไอหน้าโง่ที่มาจีบแฟนเราเว้ยผมโยนทิ้งไปก่อนเลยดูดิหน้ามันโง่โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเกินเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะเฟิร์สฮะมาคุยกันดิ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 จะเสกอะไรแยะวะเฮ้ยจะยุ่งอะไรกับทันจิโร่เยอะแยะเฟิร์สมานี่ดิเฮ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่พอแล้ว เฮ้ยทำงี้ก็ทำงี้พี่ไม่อยากยุ่งเลยนะทำงี้ทำงี้ไปไหนก็ไปเลยพี่ไม่ยุ่งด้วยละพี่ไม่ยุ่งด้วยละพี่พี่ไม่อยากอยู่ด้วยละไปไหนก็ไปเลยพี่ไม่ยุ่งละเชิญเชิญเชิญพี่ไม่อยู่ด้วยละดูดิพี่ตายกี่รอบพี่แก่ไม่ตายซีรีส์เนี้ยเอาเลยเอาเลยจะอยู่กับมันก็อยู่ไปเลยพี่ไม่อยู่ละไม่อยู่อะทำมันชงมันเชอะพี่ต้องเชอะไหมงอนกลับมาดิพี่ไม่ง้อหรอกเราทำพี่ก่อนตั้งหลายรอบไหมอะไปละเออไปเลยทุกคนคือแบบผมว่าเราต้องต้องเลิกยุ่งกันสักพักอะทุกคนคือแบบเกินไปไหมอะอะไรไปยุ่งกับทันจิโร่ที ทีคลิปที่แล้วแบบว่าทีคลิปที่แล้วก็แบบว่า ทีคลิปที่แล้วอ่ะเราน่ายังไม่ชอบเลยทุกคนเออทุกคนผมไปแล้วเราค่อยไปเคลียร์ทีหลังแล้วกัน นะต้องใช้วิธีไม้เด็ดอะทุกคนแบบบนเตียงเอ้ยไม่ใช่แบบว่าบนต้องคุยกันดีๆอะทุกคนนะโอเคก็ไปแล้วทุกคนผมไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ยเศร้าไปเหมือนกันนะบางทีอะไรวะแฟนเราไปอยู่คนอื่นเนี่ยนะใครใครจะชอบทุกคนใช่ปะผมไปละ